วานรปันตาเท ปาทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาสุทิภ วันตุเต
ครับต่อไป พนักงานเตรียมภัตตาหารเชิญครับ อ่าเดี๋ยวช่วยกันยก บาตรเข้ามาด้วยนะครับ เอาผู้ชายคนแข็งแรงสักหน่อยหนึ่งแข่งขาดีๆช่วยกัน
ลอง ลองยกผ้าเขามาดู
นะ แข่งแข่งขาไม่ดีก็มาได้ ถ้าเดินถึง อ่าเชิญ ครับ อ่าช่วยกันช่วยกัน เอามาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยพระเข้ามา
สีสีสำรับเนาะ
เดี๋ยวยกมาวางไว้ก่อนลูกยกมาวางไว้แล้วค่อยไปเห็นทีเดียว
อ่าสีสำรับเดี๋ยวให้ หลวงพี่หันหน้าเข้าหากัน
เออยกไปวางไปวางไปวางไปเดี๋ยวเดี๋ยวประเคนทีเดียว อืม
ครับผม
มนต์หลวงพ่อขยับมาทางนี้ก็ได้ไหมครับจะได้จะได้วางได้กว้าง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเทียนเส้นไหลเส้นเดี๋ยวก็นิมนต์ท่านหันหน้าเข้าหากัน
ๆเนาะ เออเดี๋ยว อืม
แล้วเมื่อกี้สำรับ สี่สำรับ
เออเออ
จัดให้พระที่ต่างหากใหญ่
นะ
จัดให้พระที่ต่างหากแต่ พระจะไปรวมกัน ท่านไม่ฉันร่วม ที่พระน่ะถ้าเป็นเปรตท่านต้องไปรวมกับเขาท่านจัดที่พระให้พระที่ไป
อืม อืม เนี่ยเออเนี่ยเราเยี่ยมเนี่ยเราเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จัดใหม่
หลายโลกหลายปีแล้ว
บอกว่าให้ไปซื้อเอาไหม แม่มา จ้า
เอาเงินหมดก่อน
จ้า ไอ้เราคนนี้ เออมันถึงโอ้อาโปนี่นี่น่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดมาให้ไหมปัดอะไรก็พาเดี๋ยวเราไปรับกินกันไปบ้าน บอกแรกไว้น่าจะเดี๋ยวหลวงพ่อหลวงพ่อกับยักษ์มนต์มนต์หลวงพ่อลองมาอีกบ้าน
เดี๋ยวรออีกทางเด้อเด้อ จัดมาให้หลวงพ่ออีกทาง เออ นั่น
ใช่ใช่อีกผ้าหนึ่งมาเพิ่มเลยอีกผ้าหนึ่ง
คิดกันนี่
นั่งอยู่ข้างในนั่งคอยกินเขากันเด้อ
เองต้องจุดธูปให้แม่ เนาะเดี๋ยวจุดเนาะ
จุดเดียวจุดเดี๋ยวจุดพักจุดพัก
เห็นธูปไหมล่ะนาย ธูปอยู่ตรงนั้นตรงข้ามพระพุทธรูปน่ะ
อันนี้นี่นี่ใครถวายบ้างเนี่ย ถวายได้เดี๋ยวผมพาถวายทีเดียวเลย
ธูป ธูป อันนี้ธูปอยู่ตรงนั้น
ได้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 
เออเอาได้ตัดก่อนเลย
แม่ แม่จ๋า
เออเออนั่น
เอายาย
เดี๋ยวจุดธูปให้ยายสักดอก
จ้า
มาเนี่ยโค้ชโค้ชมาตรงนี้ โค้ชมาตรงนี้ นั่งตรงนี้ มาตรงนี้ เดี๋ยวมันไปทางนอกมานี่มานี่นั่งนี่ นั่งตรงนี้ จะได้ถวายให้ยายได้นี่
เอา
ไหนนั่งตรงนั้น
ไปไปปวดกัน จ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะเอาเด้อจ้า โค้ชมาถวายเนี่ยกระเป๋าตังค์ไว้เนี่ย
นี่นี่
ครับต่อไปจะได้ ถวายข้าวพระพุทธนะครับแล้วก็อาหารบิณฑบาตแด่พระคุณเจ้า พี่น้องตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานัง อุทกังวรังพุทธัสสะปูเช มะ ต่อไปถวายอาหารบิณฑบาต ถวายเป็นมัตตกภัตนะครับ อิมานิมะยังพันเต มัตตกภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมัตตกภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจะ ยาตกานังกาลกตานังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัตตกภัตตาหารกับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สุขินังวัตเมธานัง อาสวะขยวหังนิพพานังโหตุทุติยัมปิสุขินังวัตเมธานังอาสวะขยวหังนิพพานังโหตุตติยัมปิสุขินังวัตเมธานังอาสวะขยวหังนิพพานังโหตุร่วมกันโมทนาเครื่องไทยธรรมพร้อมกันเจ้าค่ะ
เรียกบอกไหมนาย
พร้อมหมดเลยครับ
ผมเออ
ที่อยู่ตรงนั้นถวายเนี่ย
เออ
อาจารย์เดียว
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ติดประเคนผมเลย เดี๋ยวฉันจะถ่ายถ่ายนี่ไว้ให้
ตรงนี้ละอาจารย์ทรงจะไม่ วาง
ป้าด้านหลังอีกอีกสองอีกสอง
อันนี้เดี๋ยวฝากไปให้เนหน่อยด้วย
นั่นนั่นถวายให้ครบองค์กันตัว
โอเคเลยครับเก่าเดียว
อันนี้ก็อันนั้นได้หรือยัง ไหนยังไม่ทันได้
ผักต่อไม้จะพาไหมล่ะ ถึงไหม นี่นะ
เออนั่นเออแล้วก็
ไม่
เออ เออนั่นนะ
ผ่าถึงไหมนะเอาไม้จะพาไหมล่ะ
เอาประเคนเขาด้วย
เดี๋ยว ผ่าที่หันมาทางนี้
อืม
ผ่าที่ถึงไม่ไม่ได้เอาไม้จะพา นิมนต์ท่านขยับมาทางกระดานนี้ เดี๋ยวผ่าที่หันหน้ามาทางนี้ เลยไม่ครบเลยได้ผ่าน
อืมครับ
อาทิอานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปตโมสุโข อาทิอานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปตโมสุโข อาทิอานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
ไม่เอาละช่องเลย ไม่เอานี่เลย
อืม
บออันนั้นคนละอัน
อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุป
อันนั้นพานู่น เอาไหม
ครบแล้ว
ตโมสุโข
แปด ถ้วยแล้วเรา ว่างรวมกันนู่นเฉยๆ <laughs> ยังไม่ได้ขยับมาทางนี้
เออ ประเทศแล้วเราพยายามอะไรนี่
<laughs> ไหนพระเดี๋ยวท่านก็
เดี๋ยวไปยื่นยื่น
ยื่น เออเดี๋ยวท่านก็ยื่น
ยื่นของหวานมาทางนี้ได้
ต่อไปพี่น้องผู้ใหญ่ยาย กรวดน้ำรับพรเป็นลำดับพิธีสุดท้าย อิทังโน
ไม่กันนิกาครับ
ญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ด
จับขวดนะ
อิจิตังปฏิตังตุมหังเกปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันตรายโยสุขีติกาย โกภวะปิวะชนะสีเรสเนจังวุฒาปจายโนจาตารโรธรรมาวาจาติอายุวันโนสุขัง ภารังอายาจะโกตากินาทินาสังกามิสุปฏิทิตาทิสราตังหิตายาสตานะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิตาสิโก
เปตานะปูชาจะ
กตาอุราราปรัญจภิกขุนมโนปฏินังตุเอหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติจยันตุปุติยาโมเตสักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยะสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกตาพระพุทธานังอากาปะโต ปะโมจติสุนัขตัง
สุมังคลังสุปาปาตังสุโห ติตังสุ
โนสุโมโหโตจตุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา กินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทากินัง ปทากินานิกาตาวาล
บนหน่อยเนาะชั้นบนหน่อยเนาะ
เต
ไปไม่ได้ดอกจ้ะ
ปะทา
ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกพี่
ภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทว
บ้านไม่ได้ค่อยได้อยู่ตรงนี้เนี่ย
พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต